เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank ตึงๆนะครับแปดสิบกว่าดาวนะครับกับ Dirak นั่นเองนะครับผมพอดีว่าผมเนี่ยไปเล่น Dirak มาก่อนหน้านี้นะแล้วผมก็เลย ไปลองเซตไอเทมที่แบบผมคิดว่ามันน่าจะ work นั่นก็คือเป็นเซตไอเทมรองเท้าลด cooldown แล้วก็เป็น Agony ตัดเลือดแล้วก็เป็น Evil Secret นะครับซึ่งเซตพวกนี้เนี่ยมันจะได้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากนั้นเนี่ย พอเราได้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะปล่อยท่าหนึ่งได้แบบโกงมากเพื่อนๆเออซึ่งพลังแฝงผมจะเอาเป็นอาชิมี่มานะเพราะว่าเราต้องการเร่งของนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูด้วยกันนะครับว่าเซตนี้เนี่ยมันเกรียนยังไงนะครับผมคือผมไปลองมาแล้วคือแบบ เล่นมันมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่เราปล่อยลูกบอลได้แบบ คือลูกบอลที่เราปล่อยไปตอนแรกอะยังไม่หมดอะท่าหนึ่งก็ใช้ได้ต่อแล้ว <laughs> คือโกงมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับนี่ก็ เล่นไปก่อนนะครับช่วงแรกๆเราก็ต้อง เอา ลด cooldown ให้ได้เยอะๆนะผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วก็แหวน regen mana แล้วก็เป็น magic ring นะครับผม แต่เราไม่มีพลังแฝงลด ulti นะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องบิวให้มันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมจากไอเทมเนาะ นี่รองเท้าลด cooldown มาปล่อยคลื่นไปเรื่อยๆก่อน ท่าหนึ่งตอนนี้ยังช้าอยู่นะครับ เดินกับมีน่านะ คือเอาจริง Dirak ตอนนี้เนี่ยก็คนเล่นน้อยนะครับอุ้ยโอ้โหนาคอสโอ้โหนาคอสเอาเยอะจัดๆช่วงนี้นี่นาคอสเจอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะใน rank นะครับผม ไม่นาคอสก็เอเลนดอร์ ไม่เอเลนดอร์ก็อ้อยอะสามตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเจอกันแบบ เจอจนเบื่อนะครับ เฮ้ยลาวิวมา เรามี ulti เรากลางโอ้โห ulti ติดไปดิลาวิว ผมยังมี ulti ฉีดอยู่ เดี๋ยวเราขอฉีดลาวิวด้วยว่ะ โอ้โหยิงไม่โดนลาวิวไปโดนอารัมแทนว่ะเพื่อนอารัมจะตายอยู่ ได้ไหมได้ไหม โอ้โห ดีนะผมมี mana เป็นเลือดนะครับ
Wherever I go.
ลาวิวก็ตายอยู่ครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีของอะไรนะครับก็เลยแบบว่ายัง ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับผม
Out this world.
โอ้ไหวไหมเนี่ยลิโป้โดนจับนี่ตายเลยนะ มาได้แหวน regen mana แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย cooldown อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังไม่สี่สิบนะครับ เพราะว่าท่าหนึ่งของ Dirak เนี่ยมันไม่มีลด cooldown ตามเลเวลนะครับมัน cooldown ห้าวิทุกเลเวลนะท่าหนึ่งของมันนะครับผม ลาวิวกระแทกกำแพงไปหนึ่งทีแตกครับผมอารัมอุ้ยแตกตาม อิลูเมียเราสู้ไม่ได้อะมันแรงนะครับผม แต่เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แล้วก็เซตนี้เนี่ย เวลาเล่นก็ต้องยืนระวังหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ใช่รองเท้ากันซีซีนะครับ เวลาเราโดนพลังเวทหรือว่าโดนซีซีเนี่ยก็จะโดนหนักหน่อยนะครับผม มา
The more I know, the more I
Magic Ring มา แล้ว อุ้ยเกือบโดน
how ignorant
ulti ไม่งั้นผมโดนจับตายแน่นอน เพราะว่ารองเท้าเราไม่ใช่กันซีซี <laughs> นี่ปล่อยท่าหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าท่าหนึ่งเนี่ยมันก็ยังใช้แบบรัวสุดๆยังไม่ได้นะครับ เฮ้ยผมมี ulti กลางป้อมได้เนี่ย โอ้กลางไปดี กลางไปดีครับผม แล้วเราก็ฉีดไปหนึ่งศพเอาแล้วไง ดีแลกเริ่มมา นาคอสมา มันจะล่อผมแน่นอนตัวนี้ เรากระแทกคืน มานายังเป็นเลือด มานายังเป็นเลือด เลือดเราเด้งมา ยังไง เอ้า มีหน้ากดล้างสวยมากเมื่อกี้ผมบอกเลย กดล้างปุ๊บเลือดผมเพิ่ม โอ้ ตอนนี้ลด cooldown อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเห็นได้นะว่าลูกบอลเนี่ยหมดก่อน แล้วเราค่อยปล่อยท่าหนึ่งได้นะ เดี๋ยวต้องรอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ผมมี ulti ซึ่งสายนี้ก็ดีนะ ulti cooldown อะไรมันไวมากนะครับ ulti ใช้ได้บ่อยโคตรๆเลย ต้องถอยก่อนนะเพื่อน ถอยเพื่อน อย่าเล่น อย่าเล่น อาโกนี่มาแล้วนะครับ มาพอได้อาโกนี่ปุ๊บ เราก็จะขึ้นเป็น Magic Ring อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่า Magic Ring มันลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมี cooldown
Magic creates
สี่สิบนะครับผม
as much as it destroys.
แล้วทีนี้เนี่ยความเกรียนก็จะเริ่มมา <laughs> กระแทก ได้ไหม โอ้โห มัน flick หนีว่ะ เล่นได้เพื่อนเล่นได้อยู่ปะนี่เราปล่อยท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลูกบอลก็ยังแบบยังยังไม่รัว อ่ะ Magic Ring มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวดูลูกบอลนะครับ ลูกบอลอันนั้นนะยังไม่หมด ผมจะปล่อยท่าหนึ่งได้ต่อนะ เพื่อนเราเข้าแล้วว่ะ ถอยถอยถอยเพื่อนถอย ผมรอ ulti ไว้ใช้กับป้อมนะครับ มาปล่อยท่าหนึ่งเห็นไหมท่าหนึ่งอ่ะลูกบอลอันนั้นยังไม่หมดนะ เราก็จะปล่อยต่อได้นะครับ <laughs> ซึ่งเซตเนี้ยกันบ้านโคตรโหดเว้ยเพื่อนๆ แล้วก็เคลียร์ creep โหดมากนะครับ เดี๋ยวผมปล่อย ulti ตรงนี้เลย ตีป้อมดีกว่า มาเดตีป้อมฟรีอีสปอร์ต อุ้ย โอ้โห โอ้โห มัน flick สะบัดผมว่ะ โอ้โห อิลูเมีย ฆ่ามันวิบเม็ดส้ม ฆ่ามันที แก้แค้นให้หน่อย อุ้ย วิบจะตาย โอ้โห วิบเราเกือบสู้ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย โดนไป โดนป้อม มาผมก็จะเริ่มความเกรียนแล้วนะครับ ทีนี้จะเล่นแบบว่า สายปั่นป่วนนะ ปล่อยท่าหนึ่งไปเรื่อยๆมีตัดเลือดแล้วด้วย ปล่อยท่าหนึ่งไป <laughs> ท่าหนึ่งคือรัวโคตรๆนะครับ เนี่ยผมปล่อยทิ้งเล่นทิ้งขว้างยังได้เลยนะครับไม่ให้ว้าเพื่อน เอาดิ เดี๋ยวเราไปเล่นด้านบนนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นเซตเกลียนนะครับ กระแทกกำแพงไปหนึ่งที ปล่อยไปปล่อยท่าหนึ่งไปเรื่อยๆ ulti เรา cooldown เร็ว ไม่เป็นไรครับเรา cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้การันตีป้อม เดี๋ยวเรารอรอ ulti เก็บไว้ก่อนครับเอาไว้ยิง last shot วิบอย่าตาย ชาร์จยิงโอ้โหนาคอสแม่งหลบมันยังไม่จับทีนะ นี่ท่าหนึ่งรัวๆเอาดิก็มาดิครับ เราท่าหนึ่งไล่ อย่าไปจับยีหน้าเรากระแทกออกเอาไม่ได้ว่ะ เราท่าหนึ่งรัวๆ <laughs> โอเคได้ป้อมบนมาแล้วนะครับ ไปลองดูกันได้นะสำหรับ Dirak เซตนี้นะครับผมผมรู้สึกว่า เล่นมาเนี่ยก็คือชนะง่ายนะ แต่ Dirak ก็จะแพ้แบบทาร่าแพ้อะไรประมาณนี้นะครับมันฆ่าไม่ตายนะอย่างนั้นนะครับ เราปล่อยท่าหนึ่งไป ท่าหนึ่งปล่อยรัวๆครับผม ลิโป้เข้าสุดเกินเพื่อน มาปล่อยท่าหนึ่งไปเนี่ยคือท่าหนึ่งเนี่ยข้อดีของ Dirak ก็ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเหมือนกับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามมาต้องเดินระวังตลอดเวลานะเพราะว่าถ้าเดินไม่ระวังมันก็โดนลูกบอลผมเต็มๆเนี่ยก็คือเจ็บมากนะครับ เนี่ยเราปล่อยไปเรื่อยๆมานาก็ไม่หมดนะเพราะว่าพลังแฝงเราอะเป็น mana refill นะครับ <laughs> นี่กระแทกไป ปล่อยท่าหนึ่งไปเรื่อยๆ ปล่อยไป <laughs> เอาดิ ได้ป้อมฟรี โอเคครับผม แล้วเราก็อิลูเมียขอยิงหน่อยได้ปะ ulti อยู่ที่ประมาณสี่สิบวินะครับก็ถือว่า cooldown เร็วมากๆนะเพราะว่า ulti Dirak มันก็ค่อนข้างโกงนะครับ เนี่ยปล่อยท่าหนึ่งไปเรื่อยๆปล่อยแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับคือ passive กระแทกแล้วก็ใช้สัญลักษณ์นี่ไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะ เพราะว่าท่าหนึ่งมันรัวจัดๆนะครับ เนี่ยปล่อยไป ปล่อยไปบีบพื้นที่ ปล่อยไปเรื่อยๆครับ นี่ปล่อยไปเรื่อยๆ <laughs> เซ็ตโคตรเกรียน ผมยังมีแข่งอยู่นะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยก็คือเซตเนี้ยถือว่าเราสามารถปล่อยท่าหนึ่งได้แบบ โดยที่ลูกบอลลูกแรกอ่ะยังไม่หมดไปเราก็ปล่อยได้แล้วนะครับผม ผมจะตายว่ะ โอ้ย creep หมดเพื่อน creep หมด creep หมด เอาป้อมล่างก่อนไป ดัน creep ขึ้นมานะครับ พลัมมาเดี๋ยวผมเปิด ulti เปิด ulti ตรงนี้มัน flick มาจับใครไม่รู้ ยิงไปก่อน สองพันสี่ร้อย ครับผม เรียบร้อยครับเกมนี้จบเร็วมาก เพราะว่าผมเอานี่ด้วยแหละผมกาง ulti ได้แบบมันมัน คือเวลาเรากาง ulti ปุ๊บมันได้ป้อมแน่นอนนะครับเกมมันเลยเกมมันเลยเร็วนะเกมนี้นะครับ แปดสิบห้าดาวแล้วนะครับผมได้ที่สามอ่ะแต่ผมว่าผมน่าจะทำ damage เยอะนะ ลิโป้ทำไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ผมจะทำเท่าลิโป้ไหมเนี่ย ก็เซตนี้ไปลองดูกันได้นะครับผม นี่เราทำไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะสุดในทีมนะ <laughs> คือดูเหมือนว่าผมไม่ทำอะไรนะเพราะว่าผมทำให้แบบปล่อยท่าหนึ่งเฉยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ damage นี่คือแบบเยอะสุดนะ ก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับเซตนี้นะครับ ulti ก็ cooldown เร็วท่าหนึ่งก็โคตรโกงนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือ ไม่มี ซี ซี นะเพราะว่ารองเท้ามันเป็นลด cooldown นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปลองใช้กันได้นะเซตนี้นะครับสนุกมากยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ